สวัสดีครับ สวัสดีนะครับด้า ไปนอนน่ะนอ นี่ มีความสบายขึ้น แบบบอกไม่ถูก เพราะได้ขี้แล้ว
ยิ้มมุยมุยอ่ะยิ้มมุยมุยค่ะ
ได้ขี้แล้วก็ทรงนี่แหละพี่น้อง เพิ่นสิเบิกบานใจเป็นพิเศษ
ไอ้หนูน้อยขา คนสวยของป้าใช่ไหมคะอ่ะใช่ไหมคะลูกขาใช่ไหมคะ
เร็ว สวัสดี FC หน่อยเร็ว หนูไปไหนมา พูดให้ฟังหน่อยสิ <laughs> เป็นไง ไปกรุงเทพมาเป็นไง สนุกไหม เอาสนุกเหรอ คนเยอะไหม เหรอ คนเยอะเลยเหรอ เออหนูได้ทิปไหม ได้ทิปไหม เหรอ ได้ทิปไหม ได้เหรอ ได้เยอะไหมมี FC ให้ทิปไหม
เรียนปี
เหรอ
ท้องเปลี่ยน
คนขอถ่ายรูปหนูเยอะไหมเหรอ เหรอ ถ่ายไหน ถ่ายรูปด้วยเหรอ เออ หนูถ่ายรูปเหรอลูก เออถ่ายรูปด้วย สวยไหม ถ่ายรูปแล้วสวยไหมเออเออชู้กล้องก็นั่นน่ะ หนูจักยิ้มใส่กล้อง
คนมักกล่องหน่อยเนาะ
เพื่อนน่ะโอ้กล้องหนึ่งกล้องสองนี่หันใส่เบิด <laughs> ใช่ไหม หนูเป็นดาราลูก ดาราเหรอ ฮะเห็นกล้องเห็นไหมลูกดาราจริงๆนะเนี่ยใช่ปะฮะหนูเห็นกล้องแล้วหนูยิ้มเลยลูก ใช่ไหมหนูชอบกล้องเหรอลูก แล้วหนูจับเท้าทำไมลูกฮะอยากจับเหรอ ใครซื้อกิ๊บให้ฮะยิ้มหน่อยเร็ว ใครซื้อกิ๊บให้ ซื้อเองเหรอฮะอาจารย์หนูจับแล้วหนูชอบจับแล้วเหรอฮะขี้แล้วทำไงกินนมเหรอใช่ไหมกินไหมนมกินนมไหมกินนมไหมกินไหมเอานมไหมลูกเอานมเหรอเท้าไม่เอาลูก <laughs> เท้าไม่เอาสิกินนมเหรอเอานมไหมเอานมเหรอเท้าไม่เอา กินนมไหม มือใครอ่ะ หืม นั่น อมนิ้ว อมนิ้ว อุ้ย ขา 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 กินแล้วก็ลง ฮะ เออ อะไรอยู่
เล่าอ่ะนะ
อะไร ฮะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปไหม จะถ่ายรูปหรือกินนม ฮะ หนูถ่ายรูปหรือกินนม อ่ะเนาะ <laughs> ฮะ เอาอะไรลูก ฮะ นาริตะ แม่ไปไหน ฮะ
อารมณ์ดีนะมื้อนี้
แม่ไปไหนคะ นาริตะ แม่ไปไหน แม่ไปไหนอ่ะ เออ แลบลิ้นทำไม <laughs> แลบลิ้นทำไม หนูชอบแลบลิ้นเหรอลูก ใช่เหรอ ชอบแลบลิ้นเหรอ <laughs> หมาน้อย หมาน้อยชอบแลบลิ้นเหรอ โอ้ ชอบจับแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ เริ่มอยากจับนู่นจับนี่แล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ย นิ้วเริ่มแข็งแรงแล้วเนี่ย เนี่ย นิ้วเริ่มแข็งแรงแล้วเนี่ย นี่ นี่ ใช่ไหม เนี่ย จับเก่งแล้วเนี่ย จับปั๊บเลยเนี่ย ใช่ไหม หนูกำลังฝึกจับใช่ไหม ใช่ไหมลูก เออ ใช่ไหมคะ เอ้ย คนสวย พุ้นเด้อครับพี่น้อง พุ้น ไอ้โปรยทานเนาะ ผู้ใดส่งมาให้ก็ตามนั่นแหละครับ สี่ตะกร้า แต่ว่าบ่น่าสินะ บ่น่าสิมีเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าส่งมาให้บ่าวนอนนาก็มีอีก ส่งมาทางนี้ก็มีอีก ก็สิได้รถกระบะแก่นะพี่น้อง <laughs> เนาะ ไปแห่มาแต่ไกลๆ เนาะ เฮาเนาะ เนาะ มันจั่งสิพอโปรยเนาะ เห็นบ่ อีหล่าหว่านบ่ลูก ฮะ หว่านบ่ หว่านโปรยทานบ่ลูก เอาจูจูจูย เอาจุยจุยจุย <laughs> อาจุยจุย หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไรลูก เออ เออ หนูชื่ออะไรคะคนสวย หนูสวยไหมลูก หนูสวยเนาะ หนูสวยเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม นึกสึก จัดให้เต็มๆเลยครับ วันนี้จัดให้เต็มๆไม่หายคิดถึงไปเลย ป้าแจ๋วก็อยู่ใครอยากเห็นป้าแจ๋วกับน้องนาริตะเนี่ย เห็น FC ถามมาเยอะเลยเนี่ย คิดฮอดบักคักแล้วป้าแจ๋วก็เลย 3-4 มื้อไปกรุงเทพ หนูพูดไทยได้ยังลูก ฮะ หนูพูดไทยไหม
อะไรคะ อะไรคะ
ฮะ
อะไรคะ
<laughs> หนูเป็นลิงเหรอลูกจับขาเนี่ย
อะไรคะ โยมตัวนี้มันใส่น้ำมันอะไร หนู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 
ยุ้มมันเริ่มจับแล้วเริ่มอยากจับ
เริ่มมันเริ่มรู้จักว่าเจ็บแล้วเด้อันลางเทื่อมันเฮ็ดมันนั่นฮ้องจี้ว่าใส่เจ้าของ
ดึงนั่นดึงนี่ได้ว่าเนี่ยมันจับหาแนวจับ
สาวญี่ปุ่นน้อย คนสวยคนฮู้ ลูกสาวใครคะ ลูกสาวใครคะ
เชย
ลูกสาวใครคะเนี่ยลูกสาวใครคะ เด็กหญิงชนันพัฒน์วารุณใช่ไหมคะ น้องนาริตะคนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ เอา
สิไปได้บ่น้อ
สวัสดีค่ะคนสวยค่ะ
มื้อวานก็ไปเฮ็ดสัญญาเจ้าหนึ่งมื้อวานก็ได้
ใคร
ไปเฮ็ดสัญญาให้เพิ่นเจ้าหนึ่งมื้อวาน
โอ้
อยู่ศรีสะเกษ เดือนหน้าเอ้ยเดือน 12 เมษา
เอาเดี๋ยวนี้เขาให้รับงานได้หรอบ่
บ่รู้แต่ว่าไอ้
เขาเจ้าคือจังลำอยู่เนาะ
กาชาดกาฬสินธุ์ก็เห็นโพสต์อยู่เดะ
อืม
มีแพรวพราวพร้อมเดะวันที่24อ่ะ
บ่
เออ24มีนานี่
อืม บ่รู้ เขาได้รับงานแล้วบ่น้อ
วันที่ 16นี่ลำไยไหทองคำ
อยู่กาฬสินธุ์บ่
เออมีแต่ผู้ดังๆเนี่ยไอ้ เอมหาเฮงก็มา นกน้อย
อืม
แล้วก็ไอ้ หลายหลายคนอยู่ ฮอดวันที่25วันที่25เนตรกาแฟมื้อสุดท้าย24ก็ แพรวเต็มวงหมดเดะ
อืม
โชครถแห่ก็มา นี่ล่ะครับความมุ้งมิ้ง นี่
หมาน้อยค่ะ
คักแล้วเพิ่นอยู่กับป้าเพิ่น
หมาน้อยขาคนฮู้เนี่ย
จักหน่อย
คนสวย
น้องนาริตะไปไส ไปย่างห้างกับป้าแจ๋ว <laughs> ช้อปปิ้ง
หนูไปเที่ยวมาค่ะ แต่เราก็สิเอาไปเซเว่นเนี่ยเนาะ หนูไปน้ำหนูไปน้ำหนูไปน้ำ
บ่น่าสิแอ่วดอกน่าสิให้พ่อเพิ่นเอาเซเว่นมาตั้ง <laughs>
มาเปิดที่บ้านเลยเป็นบ่
เออ จักหน่อยหิวอยากนอนแล้ว จักหน่อยหิว
อยากนอนแล้วเนี่ย
อยากนอน
ส่วนยิ้มค่ะ ยิ้มสวย ไอ้ยิ้มสวยๆก่อนเร็วๆ หนูค่ะ ยิ้มสวยๆ ยิ้มสวยๆก่อน
ยิ้มสิลูก
สวยให้ FC เร็วๆ FC ยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้ม
ยิ้มหน่อยสิ
ยิ้มให้ FC หน่อยเร็วๆ
ยิ้มหน่อยสิ
ยิ้มให้ FC ก่อน
จะพลิก จะพลิก
ยิ้มให้ FC ก่อน
นางไม่ถนัดไอ้ซ้าย
จ๊ะเอ๋ ยิ้มสวยๆก่อนค่ะ ยิ้มค่ะ นาริตะยิ้มก่อนเร็วๆ ยิ้ม